ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของบรรดาอัสสัมชนิก ประชาคมอัสสัมชัญ และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อกำเนิดหอเกียรติยศแห่งโรงเรียนอัสสัมชัญ โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ณ หอสมุดชั้น 3 ตึกอัสสัมชัญ 2003 โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักกรุงเทพ โรงเรียนอัสสัมชัญได้ก่อตั้งขึ้นในคริสตศักราช 1885 หรือปีพุทธศักราช 2428 โดยบาทหลวงกอลอมเบชาวฝรั่งเศส เจ้าอาวาสวัดอัสสัมชัญ และได้นำภารดาคณะเซนคาเบรียนจากประเทศฝรั่งเศสมารับดำเนินการต่อ จนสถาบันการศึกษาแห่งนี้ได้บ่มเพาะผลิตศิษย์เก่าอัสสัมชัญที่เรียกกันว่าอัสสัมชนิกมาจวบจนถึงปัจจุบันจำนวนมากกว่า 50,000 ท่าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอัสสัมชนิกได้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงเรียน สังคม ประเทศชาติ และมนุษยชาติ จนเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่เคารพนับถือ และเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่าง และในโอกาสสำคัญนี้ เนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิดภารดาวิริยะฉันทวโรดม หรือ Brother Louis Chanel ปูชนียบุคคลอันเป็นที่เคารพยิ่งของชาวแดงขาว ทางมูลนิธิ Brother Louis Chanel โรงเรียนอัสสัมชัญ สมาคมอัสสัมชัญ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ และชมรมอัสสัมชัญดีเด่น ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทำพิธีเปิดหอเกียรติยศแห่งโรงเรียนอัสสัมชัญอย่างเป็นทางการ สำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ นายปิยบุตรชนวิจารณ์ ประธานชมรมอัสสัมชนิกดีเด่น ร่วมกับคณะกรรมการชมรม เป็นคณะดำเนินการเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจต่ออนุชนรุ่นหลัง ในการทำความดีต่อสังคมและประเทศชาติสืบไป งานนี้อัสสัมชนิกผู้ได้รับการใส่ชื่อในหอเกียรติยศ ตลอดจนทายาทบุคคลสำคัญระดับชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนอัสสัมชัญได้ให้เกียรติเดินทางเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับงบประมาณในการจัดสร้างหอเกียรติยศแห่งโรงเรียนอัสสัมชัญในครั้งนี้ ได้รับมาจากการบริจาคของบรรดาอัสสัมชนิกผู้ประสบความสำเร็จในการรับราชการและประกอบธุรกิจรวมเป็นเงินมากกว่า 10 ล้านบาท และก่อสร้างแล้วเสร็จภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือน นี่ถือเป็นการแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของประชาคมอัสสัมชัญในฐานะเสาหลักทางการศึกษาของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่การก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช 1885 โดยบาทหลวงกอลอมเบ